ครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับ วันนี้มาที่จุดผ่อนปรนบ้านแจมป๋อง อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายนะครับ ดูนะครับนะ พี่น้อง สปป. ลาวกำลังจะกลับบ้านแล้วนะครับ เนี่ยผมมาดูที่ท่าเรือนะฮะ ส่วนมากเขาจะกลับไปโดยครับนะ โดยใช้ซาเล้งนะครับบรรทุกลงมานะครับ ก็มีอาหารการกินนะครับนะ ด้านโน้นนะฮะ โอ้โห นี่ครับ เก็บค่าผ่านนะครับ เก็บค่าผ่านเต้าใดนี่ กันเต้าใดนี่
20 บาทครับ
อ๋อ สำหรับเรือเนี่ยนะ คันที่มาใช้บริการนะ จากฟากด้านโน้นมาถึงฝั่งไทย 20 บาทเนาะ
20 บาทครับ
20 บาท โอ้ เรือเล็ก ถ้าเรือใหญ่ล่ะ
ถ้าเรือใหญ่ 100 บาทครับ
ถ้าเรือใหญ่ลำละ 100 บาท นี่มีข้อมูลนะครับนะ เพื่อนๆ นะครับนะ ที่กำลังรับชมอยู่นะครับนะ เรามาดูผลงานนี้ นี่เจ้าท่า <laughs> เจ้าท่าก็คนบ้านแจมป๋องนี่เนาะ
ครับ ครับ
เออ ครับ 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 เอาละ นี่ได้แล้ว นี่จะกลับแล้วนี่ นี่นะ จะกลับแล้ว เรือลำเล็กอย่างนี้นะ ลำละ 20 บาทนะครับนะ พร้อมที่จะกลับนะครับ โอ้ เอาสินค้ามาส่งเนาะ <laughs> โอ้ ขยันนะ โอ้ นี่นะครับ มาดูด้านนี้นะครับ นั่น อันนี้พร้อมที่จะกลับแล้ว นี่ได้ของครบแล้วก้านี่นะ จะกลับแล้วเนาะ จะกลับแล้ว อ๋อ ได้หลายก่อครับ ได้ของหลายก่อ แม่นหมดกันเนาะ ทั้งลำเรือนี่หมดไปกี่แสนกีบ กี่ล้านกีบ
ยังบ่ได้ไล่
เออ ยังไม่ได้ไล่แล้ว โอ้ เอาไปขายแล้วฮะ
เจ้า เอาไปขาย
เอาไปขายไหน ที่ไหน หลวงน้ำทานี่กะ
อยู่บ้านด่านน่ะ
อยู่บ้านด่านนี่เนาะ อ๋อ มาทุกอาทิตย์
แม่นแหละ มาทุกอาทิตย์
มาทุกอาทิตย์เนาะ อ๋อ ครับ นี่เนี่ย คนบ้านด่านนะ พี่น้อง สปป. ลาวนะครับนะ มาทุกครั้งเลยนะครับนะ ที่บ้านด่านขายเป็นร้านขายของเหรอ หรือว่าร้านค้า ร้านขายกับข้าว
ขายแบบว่าขายของเป็นของสดเลย
อ๋อ ของสดเลยเนาะ อ๋อ
ขายอยู่ตลาด
ขายอยู่ตลาดเนาะ ตลาดบ้านด่านเนาะ สักวันจะไปแอ่วเนอะ <laughs> โดย โดย โดยครับ โดย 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 ครับ นั่นนะครับ ลำนี้นี่เก็บค่าผ่านด่านนะครับ 20 บาทแค่เอง เรือใหญ่ๆ อย่างนั้นก็นั่นก็ 100 บาทอะ ผลหมากรากไม้นะครับ พี่น้องซาเล้งของเรานะครับ พี่น้องเวียงแก่นของเราเนาะ <laughs> ครับ ยินดีต้อนรับครับ ยินดีต้อนรับนะฮะ นี่นะครับ โอ้ มีทั้งผู้หญิงผู้ชายด้วยนะ โอ้ นี่แข็งแกร่งนี่เนี่ย โอ้โห ซาเล้งคนนี้ นี่ครับ หวาย อันนี้ลุกจากไหนมานี่ นี่ บ้านไหน เฮ้ย บ้านขึ่ง เชียงของเนาะ อ๋อ ครับ ครับ เนี่ย หวายนี่ตกลงเอาก่อนนี่ เหมานะ
เอาไปได้ละ มัน
เอาไป อ๋อ
ถ้าเฮาไปขายก็มันจะได้
อ๋อ อ๋อ แต่หวาย
จะเป็นคนค้าคนขาย มีจะเอาไปใจ๊
อ๋อ เอาไปใจ๊ก็บ่ได้ อันนี้เนี่ยเขาจะเอาไปขายดอก นะครับ อันนี้หวายจาก สปป. ลาวนะครับนะ ลำละ 10 บาทนะครับ มีทั้งหมด 60 ลำเนาะ โอ้ แล้วเขาจะจำหน่ายในสดๆ นี่ ครับ นี่จะเอาขึ้นไปข้างบนกะ โดย
หมู่แม่ก๊านี่เปิ้นเอาไปได้
ไปก๊าขายคะเนาะ
เฮานี่เฮาจะเป็นแม่ก๊า เฮาจะเอาไปใจ๊
ครับ เรามาดูด้านนี้ก่อนนะครับ ทั้งล้อ
เอาไปใจ๊
โอ้ วันนี้ผมโดนล้อแล้ว <laughs> วันนี้ผมโดนล้อแล้วครับ โอ้ โดนล้อ นี่โดนล้อนะครับนะ โดนล้อ โดนล้อละ โดนล้อละ ของไก่เนาะ ว่าทั้งไก่ทั้งเป็ดอันนี้เนี่ย นี่มาจาก ข้ามไปฝั่งลาวเนาะ โอ้ โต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  เจ้าของมานะไก่แล้ว โอ้ ไก่ โอ้โห ไก่นะครับ เขาจับอย่างนี้เลยนะครับ ไก่ ส่งไปนอกนะครับนะ นี่ครับ นี่ เดี๋ยวรอจะมา สำหรับเรือลำใหญ่นี่ครับ ที่มาฝั่งไทยก็ต้องเสียค่าบริการเทียบท่าก็ 100 บาทนะครับนะ ก็มีเจ้าหน้าที่จากด่านตรงนี้ก็คือพี่น้องบ้านแจมป๋องเขาเนาะ เก็บลำใหญ่นี่ 100 บาทแต่
คนละ 50 บาท
คนละ 50 บาท
ครับ
ต่อคนนะ
ต่อคน ถ้ามีเครื่องก็ ถ้ามีของก็ไปตามนั้น
ตามเนาะ โอ้ ตามราคา โอ้ ครับ อันนี้นี่ก็คือจะให้พี่น้องนะครับ มีรายได้บ้านแจมป๋องนะครับนะ ผลหมากรากไม้นะครับ ก็ส่วนมากจะเอาไปจำหน่ายที่ฝั่ง สปป. ลาวนะครับ เนี่ย <laughs> โอ้โห นี่แหละครับ <laughs> เอาส่งของนะ
ครับ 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 ส่งของ
ข้ามฟากเนาะ
ครับ ครับ
วันนี้คนคือรู้สึกว่าจะนักน้อยเนาะ นะ คนเยอะเนาะครับเนาะ ครับ นี่ครับพี่น้องจากเขตไทยของเรานะครับ บริการนะครับ สำหรับพี่น้อง สปป. ลาวนะครับ ดูแลผู้ใช้บริการนะครับนะ โอ้โห ครับ ผลหมากรากไม้ไปหมดเลยนะครับนะ ก็ทยอยกลับ คนที่มาเช้าก็กลับแล้วนะครับนะ นี่กะหล่ำปลี พร้อมที่จะส่งไปยังฝั่งฟากด้านโน้นนะครับ ครับ ถ้ายังไงก็ติดตามได้เลยนะครับนะ ที่นี้ท่าเรือจุดผ่อนปรนบ้านแจมป๋อง อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงรายนะครับ กำลังคึกคักเลยนะครับ ดูด้านโน้นนะครับนะ ผู้คนก็มานะครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันข้างบนนะครับ เดี๋ยวเจอกันข้างบนร้านค้าต่างๆ นะครับนะ